ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย Major Cineplex หัวเว่ย เลพาริว คัลเลอร์โกอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์ ยูโรเค้กอลิฟุตบอลคอนเซ็ปต์สโตร์
และตอนนี้ผมก็อยู่กับโอ้โห
ฮัลโหล ครับอ๋อ
คุยก่อนดิเราก็อยู่กับแขกรับเชิญแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อครับขอโทษ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับผมลีซอร์ธีรเทพ วิโนทัยผู้เล่นหมายเลข14ของทีม Bangkok United ครับผม
นี่ร้านคุณเลย
ใช่ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามทอง
ใช่ฮะ
เรายังไม่พูดถึงดีกว่า
อ้าว
เราไม่พูดถึงเราจะมาคุยเรื่องฟุตบอลเราไม่คุยเรื่องก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเราไม่เกี่ยววันนี้เราไม่ได้โปรโมทอะไรให้คุณ
<laughs> จะมาร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมวะ ก็ไปนั่งคุยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านสนามฟุตบอลวะ
ไม่ได้ก็เห็นคุณมีร้านผมก็เลยพามาร้านคุณ
อ๋อก็เลยได้ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับนี่ก็เป็นนักเตะตัวใหม่อีกหนึ่งตัวเลยตอนนั้นที่ผมทำรายการกับเทมาโน่ตอนนั้นเขายังไม่มีชื่อเลยทำไมถึงเลือกแบงค็อก ยูไนเต็ด
ก็เลือกที่ vision ของผู้บริหารครับแล้วก็
ครับ
เขาเรียกอะไรความพร้อมแล้วก็การบริหารจัดการต่างๆของ องค์รวมใหญ่ของสโมสรนะครับเพราะว่าทีมมีเป้าหมายที่จะไปเล่น AFC Champions League ติด1ใน3ของฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ได้แชมป์บอลถ้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายกับตัวผมเองอีกครั้งหนึ่งในการที่จะกลับเข้ามาสู่ไทยลีกสไตล์การเล่นของแบงคอกการทำทีมของมาโน่
ครับ
มันค่อนข้างจะสอดคล้องกับวิธีการเล่นของผมก็คือการเล่นเกมรุก โดยธรรมชาติอะไรเงี้ยฮะก็เลยแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในทีมก็ เขาเรียกอะไรมีเป็นเพื่อนที่เคยรู้จักมาก่อนแล้วสนิทกันมาเยอะแล้วอะไรก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นการปรับตัวที่ง่ายขึ้น
รู้จักกันมานาน ครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยคือเป็นทีมที่ อยู่ในกรุงเทพด้วย
คุณมีของเหรอเนี่ย
เรื่องบ้าๆบอที่ผมทำทั้งหลายแหละมันออกมาได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องนะฮะคุณก็มีของของคุณนะฮะ
ครับผม ครับผม
<laughs> คุณเป็นคนที่ยิงประตูก็เรียกหนีจากความตาย ยิงประตูเมืองทอง
ครับ
ลูกนั้นเป็นยังไง
ก็ ดีใจครับรู้สึกดีใจที่สามารถ คือกลับขึ้นมาสู่ไทยลีกแล้วเราสร้างผลงานดีๆได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วเป็นลูกที่ต้องเป็นลูกต้องเป็นคุณอะถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่เท่อะ คุณจะต้องแบบต้องเป็นคุณไปยิงลูกนั้นทำให้ตับฝันเมืองทอง
คือผมว่าผมภูมิใจนะผมประทับใจกับลูกนี้มากเพราะว่า
อ่า
บรรยากาศต่างๆนะตอนนั้นฟีลลิ่งต่างๆมันมาพร้อมเลย
อ่า อ่า จังหวะใครจะรู้
ใช่แล้ว
เราโอ้โห
เราโดนนำ 2-1 ในครึ่งหลังกลับมาเป็น2เท่าซึ่ง2เท่าผมก็มีส่วนร่วมในกับลูกนั้น
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ แล้วก็แซงมาเป็น
สาม
3-2 ได้ก็เป็นผมยิงด้วยซึ่งมันก็แล้วก็เป็นการยิงทีมเก่าแล้วก็เป็นการชนะเมืองทองในบ้าน
อ่า
ซึ่ง ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับการที่เราจะไปชนะเมืองทองในบ้านเขาได้อะไรเงี้ย
ใช่ไหม คือจังหวะทุกอย่างโอกาสผมว่าฟุตบอลก็มีดวงมีโอกาสเป็นนะใช่ไหม
ใช่ใช่มันอยู่ที่ว่าเราจะเก็บเกี่ยว เขาเรียกอะไรจังหวะโอกาสตรงนั้นได้มากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ย
แล้วทำบุญเยอะแค่ไหนเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวก็มีส่วน
แต่มันอยู่ที่มันก็มีเหมือนกันพวกโชคชะตาอะไรต่างๆใช่ใช่
ใช่ไหมคนเราความเชื่อ เพราะว่าเสาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เลยนะ
ใช่
บางทีโกมันใหญ่กว่าเยอะอยู่แล้วถ้าเทียบอัตราส่วนแต่เขายิงไปชนเสา
ถูก ยิงไม่ชนเสาถูกต้อง
เนี่ยมันก็เด้งออกมานะครับ
ใช่
ก็หลายๆอย่าง
ครับ ก็คือจริงๆผมยิงลูกนั้นก็คือ อยากจะมอบลูกนั้นให้กับคุณกระจรด้วย
นี่
ครับเพราะว่าคือคุณกระจรเป็นคนให้โอกาสผมกลับเข้ามาเล่นที่นี่อะไรเงี้ยฮะก็เชื่อมั่นในตัวผมเอาผมมาก็ขอขอบคุณท่านแล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกหนึ่งที่
ครับ
ทำให้ท่านยิ้มได้แล้วกัน
ธีรเทพอยู่เป็น
<laughs>
พูดถึงมาโน่โพกิ้งนะครับเคยทำงานเขาเรียกเคยร่วมงานกับเขามาแล้วตอนสมัยทีมชาติ
ครับ
กับเป็นไงโค้ชคนนี้
ก็ ผมชอบวิธีการทำงานของเขานะ
ครับ
คือตั้งแต่อยู่ที่ทีมชาติแล้วเขาเป็นคนซ้อมฟุตบอลสนุก
ครับ
เขาจะมีแบบฝึกอะไรต่างๆมาให้นักฟุตบอลไม่เบื่อแล้วก็ได้ enjoy ด้วยแล้วก็ได้ เขาเรียกอะไรได้ฝึกฝน ไปในอันเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง
ไปในทางที่ดี
คือ มันทำให้การฝึกซ้อมไม่น่าเบื่อ
อืม
มันมีเกมมาให้เล่นมาให้เล่นแล้วก็ วิธีการพูดวิธีการกระตุ้นนักเตะการดึงศักยภาพของนักเตะออกมาเขาทำได้ดีนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามาโน่เองก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวผม สิ่งที่เราเคยทำกันด้วยกันมาเคยซ้อมด้วยกันอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันมาสิ่งที่เราเป็นที่เขาเห็นในตัวเราเนี่ยเขาเห็นมาแล้วแล้วเขาเชื่อมั่นว่าเรายังทำได้อยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วก็พิสูจน์ให้เขาเห็นไปละนะครับ
ใช่แต่ก็ยังผมยังอยากพิสูจน์ให้เขาเห็นมากกว่านี้อีก
อืม
เดี๋ยวต้องฤดูกาลอีกยาวไกลก็พยายามสร้างผลงานไปเรื่อยๆ
หลังจากลูกยิงลูกนั้นคุณกระแสตอบรับคุณกลายเป็นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ขณะที่เขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ได้กลับมาติดทีมชาติอีกหนึ่งครั้ง เป็นยังไง
ก็ดีใจนะครับดีใจเพราะว่าคือเราหายกับทีมชาติไปพักหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็กระแสเราที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ <laughs> ก็มีแต่แบบ คือก็แง่ลบเอาง่ายๆ
เกลียดอ่ะ
คือคนเกลียดอ่ะเป็นเกลียดทั้งประเทศอ่ะทำอะไรก็ผิดไปหมดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วตอนนี้คือเหมือนกับว่ากลับขึ้นมาเล่นไทยลีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็สามารถ ทำให้คนเห็นแล้วก็เหมือนกับยอมรับพูดถึงเราในมุมที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่า
อืม
ก็ประทับใจครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคง
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นแล้วก็อยากเห็นผมกลับไปติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่อยากให้ตั้งความหวังกันเยอะเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นกระแส
อืม อะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ว่า มันยังไม่ถึงจุดที่เขาเรียกเข้าไป
ใช่ไหม ถูกต้องต้องรอจุดนั้นถ้ามันมีงั้น
ตอนนี้หน้าที่ผมก็คือทำหน้าที่เต็มที่กับสโมสร
อ่า
สร้างผลงานดีๆ ต่อไปเรื่อยๆแล้วถึงเวลานั้น
สักวันหนึ่งเขาจะเรียก
ถ้าเขาเรียกขึ้นมาจริงๆก็
มันก็
โปเชะ
เมื่อกี้คุณบอกเอง ทำไมคนถึงเกลียดคุณทำไม
ก็คงเป็นด้วย character ของผมที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยชอบนักคืออาจจะมีความมั่นใจตัวเองสูง
อ่ะ เป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อะไรอะ แบบเป็นคนตรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยทำให้ คนไทยก็จะค่อนข้างแบบ แอนตี้นิดนึง
อ่า
แล้วก็ด้วยวิธีการเล่นสไตล์การเล่นของผมที่ค่อนข้างบู๊ดุดันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบลักษณะของผมแบบนี้ก็เลยทำให้
อ่า
หลายๆอย่างที่ทำมาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็คนก็จะมองไปอีกมุมหนึ่งตีความไปในด้านที่ไม่ดีไปซะหมดเลยลองมานั่งมองกันจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนลองมองลองไม่มองในมุมที่อคติกับผมนะ
อ่า อ่า อืม
สิ่งที่ผมทำอ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนที่ผม
อ่า
ทำ หลายๆอย่างผมพูดว่าผมเหมือนกับ พูดแทนคนอื่น
อืม
ทำแทนคนอื่นที่คนอื่นเขารู้สึกคนอื่นเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าทำแต่ผมทำเพราะผมกล้า
อืม อ่ะเรา like to say เพราะถ้าสมมุติว่าเคยเราเพราะเคยไปอยู่เมืองนอก
ใช่ ใช่คือตรงเนี้ยหลายคนอาจจะลืมว่า ช่วงที่ผมโตขึ้นมาผมไปอังกฤษตอนอายุ14 เป็นช่วงที่กำลัง
อืม อ่ะ ไปอยู่ที่ไหนนะไปอยู่ที่ไหน
ที่คริสตัลพาเลซ
ฮัดเดอร์สฟิลด์อ๋อคริสตัลพาเลซ
ครับใช่อยู่ที่ลอนดอนแล้วก็
ไปเร็วอ่ะ
ได้รับวัฒนธรรมจาก
ต่าง
ฝรั่งเข้ามาเยอะในเรื่องของการกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าถามกล้าแสดงออกในสิ่งที่เราคิดเราเห็นอะไรเงี้ยเพราะว่าคือทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรามันคือยังไงก็ต้องฟังผู้ใหญ่เด็กก็ไม่มีสิทธิ์ถึงแม้จะรู้มากกว่าอะไรมากกว่าแต่ว่าผมไม่ได้คิดแบบนั้นอะไรเงี้ยในบางสิ่งบางอย่างแต่ผมไม่ได้ไปต่อต้านใครหรือว่าไม่ได้ไปโจมตีใครหรือไปทำร้ายใครแต่ว่าก็แสดงความเห็นในมุมของผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม คือ ต่างคนต่างก็มีความคิดเห็นของตัวเองถูกไหมฮะก็อยู่ที่ว่าใครจะพูดหรือไม่พูดแต่แค่คุณเป็นคนพูด
ถูกต้องใช่ครับ ใช่แล้วก็การแสดงออก ใช่ใช่
คุณเป็นคนแฟชั่นคุณแต่งตัวทำผมท่าดีใจคุณกวน
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไปเดือดร้อนใครหรือไม่
อย่างเงี้ย อะไรก็แล้วแต่ ผมก็ทำของผมเอง
ผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ผมใส่รองเท้าคนละสีมันก็รองเท้าผมซื้อ
ใช่ผมไม่ได้เอาเงินคนอื่นมาซื้อ
ถูกต้องก็นั่นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงคิดยังไงกับเรา
ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าจะให้ผมเปลี่ยนเพื่อให้คุณมาชอบผมมากขึ้นผมบอกตรงผมก็ทำไม่ได้เพราะนี่มันคือตัวผม
ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวคุณถูกต้อง Fearless มายังไงมายังไง
Fearless ก็คืออันนี้เป็นเขาเรียกเป็นเวอร์ชั่นของมันเฉยๆแบรนด์จริงๆคือแบรนด์ LS Cap
อ่ะ
Snapback นี่คือชื่อแบรนด์มัน
อ๋อ เนี่ยข้างๆเนี่ยเอามาดู
ข้างๆนี่อ่ะ
LS
ข้างๆนี่เป็น LS LS นี่คือเป็นโลโก้แบรนด์ของผมก็คือ
นี่ LS ก็คือ
รีซอไม่ใช่ครับรีซอ
Los Angeles
เป็นรีซอใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นคือเขาเรียกเป็นแบบ
Resort Symbolic เป็นเขาเรียกซีรีส์ของมัน
เป็นซีรีส์ของมันคืออันนี้ซีรีส์นี้ก็คือ Fearless ก่อนหน้านี้จะเป็น
ซีรีส์ Fearless
Football for Life อีกอันหนึ่ง
ขายดีเลย
ค่ะโอ้โหถล่มทลาย
<laughs> กี่ใบ
3 ใบ
<laughs> ซื้อก็เด็กก็ญาติแล้วก็ในทีมน้องๆก็ได้แจกไปก่อน
ที่เหลือก็แจกหมดเลย ก็เริ่มทำนะครับเพิ่งเริ่มทำ
อ่า
รู้สึกว่าสมัยนี้คือคนใส่หมวกเยอะขึ้นแล้วตัวผมเองก็รู้สึกว่าผมชอบใส่หมวกมากขึ้นก็เลยคิดว่าเฮ้ย
ใช่ ชอบ
ก็ทำอะไรที่เราใส่อ่ะมันทำเองใส่เอง
แต่ก็เจ๊งไปหลายอย่างแล้วก็ยังไม่เข็ด
ยัง
ยังไม่เจ๊งนะ
ไม่ค่อยเจ๊งเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้แบบ
จะเป็น
ลงไม่ค่อยได้ลงเยอะไม่ค่อยลงเยอะค่อยๆค่อยๆ
เต็ม ค่อยๆ save ก็เรียก save
play safe play safe
ยังไงก็นี่เลยนะเดี๋ยววันนี้แจกด้วย
นี่ แจกเดี๋ยวมีแจกในรายการด้วย
เดี๋ยวคำถามจะเป็นไงเดี๋ยวติดตามกัน กลับมาเตะครั้งเนี้ยก่อนที่จะเข้ามากลับมาที่อยู่แบงคอกคุณไปบวชก่อนได้ไป
ใช่ใช่ครับ
นานขนาดไหน
ก็10 วัน
10 วัน
จริงๆตั้งใจบวชนานนะแต่ว่าช่วงนั้นผมฝึกสอนอยู่ที่สาธิตจุฬา
อ๋อคุณเป็นอาจารย์ด้วยใช่ไหมอย่างที่ตอนนั้นคุณลงรูปลงอะไรก็
ใช่ครับ คือ ใช่ตอนนี้คือฝึกสอนเสร็จแล้วคือเรียนจบแล้วผมเรียนจบปริญญาตรีแล้วที่จุฬาคณะครุศาสตร์
อายุเท่าไหร่
31เรียนมาตั้งแต่อายุ
จะคุยทำไม
เรียนมา8 ปีแล้วเต็มๆตอนนี้ก็จบแล้วแล้วก็ช่วงนั้นก็คือฝึกสอนอยู่ก็เลยได้มีโอกาสไปบวชด้วยแล้วก็คืออยากไปบวชใจตั้งใจจะไปบวชอยู่แล้ว
อ่า อืมอืม
คุณแม่ก็มีถามกันว่าทำไมถึงบวชช่วงนี้ทำไมไม่ฝึกสอนให้เสร็จก่อนค่อยบวชแต่ผมรู้สึกผมตั้งใจที่จะบวชในปีที่แล้วมาแล้วเหมือนผมพูดไปแล้วว่าผมจะบวช
อ่า อ่า ก็เลยต้องบวช
ก็เลยผมก็เลยต้องบวชก็เลยลาโรงเรียนการฝึกสอนไป10 วันไปบวช
ได้อะไรไหม
โอ้โหเยอะ
เยอะ
กับพระอาจารย์กับศาสนายามมาเล่น
ผมไม่เล่นไงผมอยากได้ผมยังไม่
ตามไหนเลยเมื่อกี้มึงจะให้กูเล่นอะไร
เคยบวชเลย
คือมันดีมันสอนเราหลายๆอย่างสอนให้เรานิ่งขึ้นเป็นคนที่คามมากขึ้นแล้วก็คิดอะไรได้มากขึ้นคนยังไม่เคยบวชถ้าไปบวช
อ่ะ
ผมว่ามันได้ประโยชน์ แล้วคุณเข้าไปคุณรู้เลยว่า สิ่งที่คุณเห็นภายนอกมันจะไม่ใช่อย่างนั้นมันมีอะไรดีเทลลึกซึ้งมากกว่านั้นอีกถ้าเข้าไปแล้วจะรู้สึกว่า
อืม อยู่กับตัวเอง
มันจะอินกับตรงนั้นว่ามันทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนได้หลายๆอย่าง
ผมอยากบวชแต่ผมขอเขาบวช3 วันเขาไม่ให้
ได้บวชทำบ้าน3 วันโกนผมก็เสร็จแล้ว3 วัน
ไม่จริงๆผมใจผมยังไม่พร้อมแค่นั้นดีกว่า
เชื่อผม
ผมว่า
ไม่มีอะไรยุ่งยากกับการบวชนะเข้าไปแล้วคุณจะแบบ
อ่ะ
มันเหมือนแค่เราไปทำเขาเรียกเขามีกฎกติกาเราทำตามกฎกติกาเขาแค่นั้นเองคือแล้วก็เคร่งครัดกับการทำจะลงศาสนาเรียนหนังสือเรียนอะไรต่างๆคือมันผมเชื่อว่ามันดีอ่ะ
อืม เดี๋ยวปิดเบรกด้วยตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเบรกต่อไปเรามีแขกรับเชิญนะฮะวันนี้เราอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามทองทำไมถึงก๋วยเตี๋ยวเรือชามทองบอกก่อน
ครับ คือผมมีอาจารย์คนหนึ่งที่ผมนับถือ
อ่า
ก็คือเหมือนให้เขาดูว่าชื่อเนี้ย
อ่า
ชื่ออยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวเอาชื่ออะไรดีที่เป็นมงคลกับร้านที่แบบจะแบบทำให้ร้านดูแบบให้คนมันน่าเข้าน่าอะไรเงี้ย
อ่า
ท่านก็เลยคิดให้
ชามทองก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวอ๋อ
ว่าเป็นชามทองใช่ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวชามทองไม่มีที่มาอะไรมากมาย
โอเคฮะเดี๋ยวยังไงเบรกต่อไปนะฮะเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือจะเป็นสูตรอะไรของเขาก็เดี๋ยวให้เขาชมแล้วเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ
ชามเตี้ย ครับ
commentator ด้วยวันนี้เราจะจัดแบบสดๆเลย
ครับผม
ที่นี่ครับ Bangkok United TV Season 3ครับ พ่อครัวใหญ่นะฮะ ชอบกินอยู่แล้วป่ะหรือว่ายังไงถึงเลยมา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ชอบกินไอ้ผัดไทย
ขอบคุณมาก
สนับสนุนโดย